ไอ้
ไม่หยัง
ช่วงนี้ชีวิตเศร้าเศร้าครับแบบคิดหนักเลย
เศร้าเรื่องหยังก็เว้ากูฟัง
เศร้าหลายเรื่องเลยชีวิตแบบโคตรเศร้าเลยอะ
มึงเศร้าขนาด ใส่มึงเศร้ามึงคือหัวหยัง หัวหยังบอกมันฟัง
ข้าวบ้านเหรอ
ไม่หยังก็
เมียงก็ขอบ้อนบ่ขอบ้อนบ่
มึงก็ มึงก็หูอยู่แถวนี้มีแต่แมนยู
เลี้ยวหัวเลี้ยวหัว
เรื่องหัว
เลี้ยว
โอ้โห ท่วมหนึ่งก็ซอยกัน
ประธาน
ประเทศประเทศเฮาแบบนี้มีน้ำใจ
ประธาน บักตี้จมน้ำอยู่ริมคลองพุ่นนะ
บักตี้จมน้ำ
เงี้ยฟ้าไปช่วยมันไหม บักตี้จมน้ำนี่นี่
เอาไว้ทีหลัง
ไปยัง
จมน้ำยังพอไหว แต่บักนี้มันจม